ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเมื่อนี้พ่อไสวพารวยเช้านี้ก็อยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวแม่หอมหวลนะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ
เนาะ
ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ
หรือว่า
พอดีแม่ครูเพิ่นมา เพิ่นก็เลยว่าสิขึ้นถามปู่เบิ่งว่าปู่สิ
เจ้า
มีแนวทางอะไรให้กับลูกหลานทุกคนทุกคน FC ก็ขึ้นมา
นะครับเนาะ
มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ FC ครับตามขึ้นไปครับบัดนี้ FC ครับ
ค่
สวัสดี
สวัสดีครับครู
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงสายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะสาย
ค่ะ มื้อนี้
มาเบิ่งว่าคนถามเขามาหลายเนาะครับเนาะ
ๆว่า
ปูว่า นั่งลาซื้อถือแล้ว
โอ
เออ <laughs> คนถามหลายบ่มา
้
ครับผมว่าไปซื้อถือแล้วกับเจวันจักซื้อตัวใด
อืม โอ
เนาะครับ
้
เออ
เนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
แม่ครู่เพิ่นก็เลยมาไขปริศนาให้
อืม
อืม
เนาะครับเนาะ คนว่าคนถามเขามาหลาย นะครับเนาะกับตัวใดพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะครับเนาะแม่ครู่
<laughs>
อืม
เพิ่นสิมาบอกให้ฟังมันลงทุนตัวใดแน่สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ครับผมเนาะ
ค่ะ
งวดนี้นะ
สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ
ครับผม
อันแม่ครูไปมื้อนั้นไปกับไอ้วันเนาะค่ะไป ตลาดค่ะไปตลาดไปเรียกแหวนนะให้ปู่นั่นล่ะ
อ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยืแวะไปปู่ก็ทักอยู่ดอกก็แปลกอยู่
ม
ก็เป็นคือเจ้าของก็มักนี่ล่ะค่ะเนี่ยก็ตัวมันแนวแม่ครูก็ซื้อกลับเนาะค่ะ เลข14 41ค่ะ
14
โอ้
14
41
14 41นะครับ
41
<laughs>
FC ครับ
ค่ะนี่ล่ะเด้อค่ะเด้อ
อ
จัด
ืม
พร้อมทั้ง17นำค่ะ 17เด้อค่ะ 17
ไว้แล้ว ครับเอา 17 พร้อมนะครับเนาะ
เออมี17แล้วก็มี98เด้อค่ะเด้อ 98คือเลขหอปู่นี่
98 ครับ อ่า
หอ
ล่ะค่ะนี่
ครับ
ปูหอประทับเนาะ
เลข
ครับ
ครับเนาะ
98ค่ะ
จัดไปแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเรียบร้อยครับนะ
ค่ะซื้อไว้แล้ว38บ่ได้หลายได้สองใบหนึ่ง 38ก็กันไว้อยู่ค่ะ
อืม โอ้ครับ
อืม
ชุด
14 41ยังก่อนแม่ครู่อีก
ค่ะ 14มี14 17 98ค่ะ
14 17 98 38นะครับ
กับ38 ค่ะ ค่ะมีเท่านั้นล่ะค่ะ
17 17ก็คือให้แม่สมพร
ค่ะ 17
ครับ ให้
1441กับ41กับของเลขรถ
ครับ
ท้ายรถแอดมินเนาะแต่ว่า 14นี่ก็บ่รู้
แม่น เออแม่นติ1 14ของมหาเฮงติ
41ครับ
อืม
ท้ายมหาเฮง
ติ
ปู่
4
641
ว่าอยู่
โอ้เราทวงรถมหาเฮงอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม
ครับผม
เออแม่นแม่นแม่นแล้วเด้
89 ก็คือหอประทับปู ก็มีอยู่ในนี้นะพี่น้องเด้อ
อืม คือแม่นั้นเรามาแม่นบ่อันแม่เรามาแต่สว่างแม่นบ่ยิ้มเราด้วย
สกลครับ
อืม
หาสะ
เออทางสกลติ
ครับหาสาวบ่แม่
เออหาสาว
ครับ
ปู่เว้าหมู่บ้านวันที่19
ครับผม
เราว่าเราสิเปิดกุญแจเบอร์14แม่นบ่ครับ
เปิดกูครับเปิดกู
เปิดกุ
ครับผม
เปิดกู
เปิดกูกุญแจเบอร์ 14
เออเปิดกูวันที่ 19
เปิดกุ วันที่19สิเริ่มเปิดมื้อนี้
ครับ
กุญแจน่ะเบอร์
ว่าซั่น
เบอร์
อืม
14
เออนั่นล่ะตาม
14
โอ
ปู่เว้า
้
แต่แม่ครูไปซื้อมาไว้แล้วแต่ว่าถามปู่ถามอีกอยู่เด้มื้อเช้าแม่ครูก็ถามเว้าดีๆดูปู่มันถูกไปซื้อไว้
อืม
แล้วว่าถูกแล้วเดะล่ะ
ถึกแล้ว
ว่าถูกแล้วแม่ครูก็ที่แม่คือครูซื้อก็สิมี17 14 98 38ซื้อไว้สี่ตัว ที่ซื้อไว้ค่ะแต่ว่า
ครับผม
อืม
ซุมนั้นมีแต่ว่าเราสิกลับเอา เท่านี้ล่ะค่ะ
อืมเพราะว่าปู่ก็บอกว่าซื้อมาถูก
อันนี้
จ้า
แล้ว ก็ยังบ่ทันรู้แจ้งเห็นจริงเนาะครับว่าตัวใดแท้เนาะครับเนาะ
อืม จ้าจั่งว่ารึแม่นจั่งใดรึปู่สิมีละครให้เบิ่งอีกรึจั่งใด <laughs> ก็จั่งว่านี่ล่ะเพราะเพิ่นถามเข้ามาหลายบ่มหาเฮง
ครับผม
ว่าแม่ครูซื้อลอตเตอรี่ตัวใดแต่ว่าเว้าพื้นที่ซื้อไว้ ที่ซื้อไว้มื้อนั้นล่ะ
ครับผม
มื้ออันที่ไปเรียกแหวนให้ปู่
ครับ
จ้า
คือวันที่18นะคะ
ค่ะ แต่ว่ามื้อวานวันที่19เพิ่นมาปู่เลาก็ทักอีก
จ้ะ
ว่าเปิดกุกุญแจเบอร์14เบอร์14ว่าซั้น
อืม
14
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเจ้ามาสุดก่อนเขาเจ้าถือเบิดทั้งห้าคนนี่ครับ
อืม จ้าแม่นเพิ่นมาเพิ่นถูกแม่นเลาได้ลอตเตอรี่จักใบ
ครับ ครับ
7 ใบแม่นบ่รึ17 รึว่า
ได้ครับ ได้หลายอยู่ว่าเขาเจ้าได้หลายอยู่ครับ
เพิ่นละได้หลายอยู่เพิ่นก็
ครับ
เพิ่นมามื้อวาน
ครับผม
นั่นล่ะ4-5คนนั่นล่ะเพิ่นว่ามื้อนั้นมาวันที่
เออ
ครับ
9บัดนี้มื้อนี้มาวันที่ 19ว่าซั้นเลาว่าต้องโชคอีกเพราะเพิ่นเห็นรอยพญานาคมื้อนั้นล่ะ
มี 19 ครับ ต้องโชคดี ครับ
มหาเฮงจำได้บ่นั่นล่ะคุณแม่นั่นล่ะ
อืม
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 บัดนี้อั่นบ้านหลังนั้น572เลาว่า
ครับ
นั่นล่ะที่เลาได้เลาว่ารอยพญานาคเลาก็ไปซื้อ57
ซื้อบ้านเลขที่
เออ
ค่ะซื้อบ้านเลขที่เพิ่นกลับหกประตูค่ะ
นะปู นี่ครับ เพราะว่า
เพิ่นเลยไปจับลอตเตอรี่ไว้72 57นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยได้เทิงปู่ก็ว่าเพิ่นสิมีโชคได้นำกันหมดแม่นอีหลีเดะมาหาคน
อืมได้เบิดทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะเอาบัดนี้ก็สิถามปู่เนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วจังมันดังหู ดังมาแล้วก็แก๊กอีมาแล้วก็แก๊กอีมาแล้วก็แก๊กดังคือเก่ามาฟังเสียงเขา
อืม โอเค
ดังคือเก่าบ่ล่ะปู
ดังคือเก่าว่าว่าใจ
ดัง
ฮอนเบิ่งก่อน
อืมปู
เก้าที่หือชิที่ว่าถ่าย ว่าค่อยๆกันว่าแต่เงินว่าอีนั่งไหน
จ้า
เก้าที่ว่าถ่าย
94
อ้าวจังไรคือดังคือเก่า
94 94
ว่าไงที่ว่าพอว่าอยู่ ฟังดู
อืม ฟัง
เอ้าน่ะ
โอ้ดังอีหลีปู
ดังอะไร
อืม
เห็นมั้ย
โอ้
คักมั้ย
เป็นจังสันตัวนี้
จังท่านที่ได้ใช้แหวน เขาอยากให้แหวนมันห้อง
ครับ
พวกนกห้องว่าไหว
อืม
นกห้องว่าคิวคือแหวนห้อง อีนางนกแกงแว่นกับว่าคิว อีนางนกแก้วกับว่าคิว
อืม
แต่ว่าแหวน น่ะ ให้จังไรกับดัง เก้าที่ว่าใช่
เก้าสี่ที่ปู
94เนาะครับเนาะ
มันดังว่าจังไทย มาดังแต่หัวปีใช่ โคตรเกินนะมาดังแต่หัวปีแหวนกัน ปฏิว่า เอา แหวนกับมือเล็กมือเด็กเด้ปฏิว่าเนี่ยเนาะ เลขออกเราได้เลขออกเราได้พากันถามกันเลขออกแหวนปูว่าท่าน
อืม
แหวนปูเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน94 94 94ฮะ
อืม
อืมเก้า
แหวนลั่นสนั่นเมืองตัวนี้ปู
ดังจังไรจังหวะ ดัง94 94ว่าท่าน
อืม
แหวนห้องสนั่นเมืองเนาะปู
เออก็ว่าจังท่านล่ะ ไอ้มันได้ห้องน้ำมูได้ มันว่าไม่ปากจังไรเห็นปากมัน ไม่ปากได้แหวนไม่ปากเห็นไหม
เออ
เห็นแหวนว่าไม่ปากเลย
โอ้
เห็นไหม
คืองามแต่ละอันมีปากกับปู
มาเห็นว่ามันไม่ปากมันไม่ห้อง
เออ
โอ
เก้าทิพที่เก้าทิพที่ผ้ามือห้อง
เออ้ โอ้
ครับ
เออห้องเสียงดังซ้ำเนาะ
เอามันทำมาได้หัวมันก่อนนะ
โอ้
ปูไปเรียกเองดีครับนี่
ว้าเรียกเองครับมึง
งามครับงาม
ผู้ใดสิย่างถือใจพอว่า แต่อีนั่งหลานน้องอยากว่าไป
อืม
ว้าจะสิไปเอาจังไรไปเอาดอกหมอกดอกไม้เช่าเช่าเช่าพอว่า
<laughs>
เออใช่พ่อมาใช้ดอกไม้ได้จังไร สิไปเอาตุ้มตะเปาะตะปะเออวงกลมงานวงกลมเช่าเช่าเนี่ยเอาจังสิของพ่อ มันจังห้องได้มันไม่ปากเนาะ เห็นว่าแหวนปกติมันมีปากไหม
อืม
ครับ
เห็นของพ่อไหมมีปากไหม
อืม
เห็นไหมเห็นนิ้วไหม
งามครับงามงามงามปู
อืม
เอาไม่ปากห้องว่าเก่าทุกที
มีปากพร้อม
ครับ
โดยเฉพาะ
แหวนน้ำโชคเนาะ
โดยเฉพาะปากมังกรนี่นะคืองามแท้
เออแหวนนำโชคแล้วมีปากด้วย
โอ้
ไม่ปากก็ต้องเว้าว่ากันว่า ให้เว้าน้ำแล้วคุณเกี่ยวกันว่าเลย โง่เฮงดีจังเลยว่าฉันได้เขาว่า เขาไปน้องพ่อเพิ่งได้ พ่อขึ้นไปร้านใช้ถอย
อืม
ร้านแหวนเขาเราน้องพ่อว่าโง่เฮงดีนะเนี่ย เอาว่าต้องบอกพ่อหรอก พ่อแห้งหูจักก็ถือ
<laughs>
เออ
ดีว่าดีก็นั่งถือว่าเอานี่แหละว่าพ่อ
อืม
ครับผม
เอาชื่อมันห้องบอกเรียกใจนี่แหละ
อืม
แนวมันฉะใจดีแม่ว่าว่าให้
ครับผม
มันบ่ได้ยากอะไรค่ะ คักแน่นังวะ ถือใจหลายดิ ถือใจรู้ไปถือ อีนั่งกำกอถือให้สัญญากับพ่อว่าที่ให้ต้องให้ต้องให้ต้องให้ ไม่ละ พ่อว่าอยากได้แหวนได้ตามใจนึก พ่อว่าอยากได้หยังพ่อบันบอกมาดีๆรู้อยากได้หยัง อยากได้หยังสิจัดให้เลยว่าจันว่า
อืม
อยากได้หยังหูจักว่าอยากได้หยังหูจักว่า
อยากได้หยังดอกปู
เดี๋ยวนี้ว่าท่านว่า ไว้ให้งงไปก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เช้าใช่ไหม
อืม
ครับ
20 ปู
เมื่อวานเหมือนมื้อเหมือนเว้นเมื่อวานเหมือนมื้อวันเว้นวันที่19 19ไปร้อยกระทงกระว่าที่ เพราะวันที่19เดือนนี้มิจักมือจ้ะอ้าจังงั้นปึกเนาะเดือนนี้ก็มีมือเดียวกับ19แม่นบ่ ว่าเราว่าหกจักไอ้หยังพ่อก็ยังว่า19 19พักกันแค่จังไรอยู่ ว่ารู้อย่างไอ้หยังเนาะ นั่นละวันเพ็ญเดือน12
ครับผม
ไปลอยกระทงวันที่19 หูจักว่าล่ะ
อืม
ครับ
ไปลอยกระทงวันที่19
งวดนี้มีตัวเดียวเนาะปูโอ้มีมือเดียว
จัดไป
ตั้งใจว่าอยาก ตั้งใจว่าใช่มันก็ไม่มือเดียวนะหรอวันที่19มันไม่โตเดียวหรอก
โอ้
มันไม่มือเดียวหรอกเดือนนี่ไง
ครับผม
มันไม่ท้องเถื่อหรอกนะ
โอ้
มันก็ไม่เสียเดียวหรอก เดือนนึง19ไม่19เดือนนี้มี19พ่อหอดสิ้นเดือนว่าก็หอดฉันตัวว่าหอดจังไหน
อืม
คันว่าหอดวันที่หนึ่งมาสิครบเดือนแม่ว่า
ครับผม
ครับ
ก็จังสั่นตัว ว่าก็จังสิครบเดือนครบปี ใกล้ที่ถึงเวลาแล้วดิใกล้จะถึงเวลาครบรอบอายุปูชีปะขาว วันที่ 9 ธันวาเลยวันที่9
อืม
ธันวาจำได้ไหม
ครับผม
เก้ามาเนาะปู่เก้ามา
อัญเชิญปูตา อัญเชิญปูชีปะขาว มาประทับ อยู่ที่หอประทับปูชีปะขาว ปูตาก็ไปฟันงั้นงั้นงั้น ไปรัก อัญเชิญไปขึ้นมามาลูกว่า
ครับ
วันที่เท่าไหร่รู้จักไหม วันที่9 ธันวาคม พ.ศ. 2563
ครับผม
ถูกต้อง ถ้าเราไม่ต้องเปลี่ยน9วันที่9 9ชื่อๆ ว่าแถมนะเอากับพ่อถอมาหนังหนึ่งว่าหนังพ่อ
อืม